สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NX Channel ในช่วงของ NX Unbox ในวันนี้ครับ
Unbox
พี่ป้อครับเราก็จะมา Unbox
ครับ
Yu-Gi-Oh นะครับ Structure Deck อันใหม่ล่าสุดนะครับ โดยที่เป็นภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ครับ
ครับผมมี deck อะไรบ้างครับ
ก็อันแรกเป็น deck Dark Magician เป็น Illusion of the Dark Magician
ครับผมแล้วส่วนฝั่งผมจะเป็น Rise of the Blue Eyes นั่นเอง หรือว่า Blue Eye White Dragon ของเรานั่นเองครับ
คุณแอปอันนี้เรามีความพิเศษอะไรบ้างเนี่ย
กล่องนี้นะครับผมนอกจาก Structure Deck แล้วนะครับ ก็ยังจะมี Power Up Pack ด้วยก็คือเป็นการพิเศษที่แต่ละฝั่งเนี่ยไม่เหมือนกันด้วยครับผม
ว้าว
ซึ่งเราสามารถดู list card ได้จากข้างหลังกล่องเลยนะครับ
อ๋อครบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูก่อนเลยดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไง
ได้ ได้เริ่มจากฝั่งพี่ป้อก่อนเลยครับ
ครับได้ครับ โอ้ เปิดกล่องออกมานี่ครับ จะมีอันนี้ตัวเป็นตัว deck
โอ้ Dark Magician
แล้วก็อันนี้ในส่วนของ power up pack
อ่า
นะครับแล้วก็อันนี้เป็น playmat กระดาษ จะมีอยู่2ลาย2ด้านเลย ปึ๊บ
ก็มีเป็นฝั่งของ Dark Magician
ไม่ใช่เป็นสีม่วง แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น Black
โอเค
Magician กับ Blue Eye
โชว์ให้กล้องดู เป็นลายสองฝั่งนะครับเป็น
ครับ
Black Mage หรือ Dark Magician
เป๊ะใช่
กับ Blue Eye White Dragon นั่นเอง ก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของเราเด็กหนวดในยุคแรก
ใช่ ใช่ครับ
ๆ ของยูกิโอเนาะ
อ๋อ Power Up Pack มาเป็นแบบสุ่มซะด้วยนะ
อ๋อแบบสุ่มด้วยนะครับผม
โอเคงั้นมาดูที่ตัวเล็กหลักกันก่อนดีกว่า
เดี๋ยว ครับ
Dark Magician หรื
Dark Magician หรือ Black Magician นั่นเอง
อ ที่ Black Magician นะครับ
โอเคก็คือต้องบอกก่อนว่าชื่อภาษาอังกฤษกับชื่อภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะแตกต่างกันนิดนึง
พอดี น่าจะมีเป็นเรื่องของข้อจำกัดเมื่อออกเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
ใช่ครับผม
นี่ Black Magician Girl
ครับ
ตอนนี้เป็น Magician of Dark Illusion
โอเคครับ
ไอ้ Magician Robe หรือเป็นไอ้เสื้อคลุมของไอ้จอมเวทมนต์ดำ
อ่า ใช่
แล้วก็คาถาจอมเวทมนต์ดำ
อ่า
อันนี้คือ Magician Soul ก็ประกอบร่างกันครบเป็น
อืม
Black Magician พอดี
ใช่
ตอนนี้ใบนี้มาเป็นฟอยล์ถ้าเป็น Apprentice Illusion Magician หรือเป็นลูกศิษย์ของจอมเวทมายา
อืม
อันนี้เป็นคูริโบคู่หูมากันทุกยุคทุกสมัยคราวนี้มาเป็นเวอร์ชันของBlack
ใช่
Magician
ชื่อ Magic Kuriboh
ใช่ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะเป็นเริ่มการที่อื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับ
ดูของใช้อื่น
deck Black Magician ตรงๆแล้ว แต่ว่าจะ support ในตัวของ
ใช่แต่ว่า
deck ให้ starter เล่นกันง่ายขึ้น
ใช่ครับผม
ก็จะดูผ่านๆกันครับตรงนี้ นี่มีตัวนี้
อ่า
คนนี้ใครจะคุ้นๆกับ ยูกิตอนเอาบาสโกโซไปไล่ฟาดคนอยู่
อืม ก็คือจะเป็นการ์ดแบบยุคแรกๆเลย
ใช่
น่าสนใจเลยครับ อ่า
ปึ๊บ
ก็เป็นของเสริมให้พวกเหล่าจอมเวทนั่นเอง
deck จอมเวทครับ แต่มีมังกรอยู่ด้วย เพราะอะไรกันนะ
อาจจะมีฟิวชั่นหรือเปล่าครับผม
เอ๊ะนั่นสิครับ
อ่า
นี่ลงศพจอมเวทไอ้ลงศพของจอมเวทมนต์ดำแล้วก็ อันนี้เลยทีเด็ดของ deck จอมเวทมนต์ดำเนาะ
อ่า ครับครับ Magical Circle ใช่ถือว่าเก่งเลย
ใครโดนไปก็จุกกันหมดเนาะ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเวทสนับสนุนของฝั่งจอมเวทมนต์ไอ้ Black Magician
เฮ้ยตะกี้นั่นเป็นการ์ดอะไรเอ่ยพิธีกรรมหรือเปล่าไม่ใช่
เฮ้ย ข้างหลังเอ๊ะมีหลุดมาสีอะไรเดี๋ยวให้ดูกันอีกที
โอเคครับ
ปึ๊บ มีฟิวชั่นซะด้วย fusion substitute
ชัดเจนแล้วว่าต้องมีฟิวชั่น
มันต้องมีอะไรแปลกๆแล้ว โอเคครับปึ๊บ
อ๋อพระเจ้า
มีพระเจ้า
Solemn Judgment นะครับ
ของแบบนี้ขาดไม่ได้
ให้กล้องดูหลายๆคนนะครับอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับคนที่เคยเล่นยูกิมาในสมัยก่อนนี่ก็ถือเป็นกับดักเคาน์เตอร์ที่
ใช่
โกงใบหนึ่งเลยใช่
ใช่ครับขาดไม่ได้เลยอยู่แล้วนี่
การ์ดคู่หูของ
กระบอกสะท้อนเวทมนต์
มุโตยุกินะครับ
หลายๆคนเรียกบ้องมหัศจรรย์
<laughs>
อันนี้ครับฟิวชั่นจะเป็นร่างฟิวชั่นของ Black Magician กับ Timaeus ทั้งสองร่างครับเป็น Amulet Dragon แล้วก็ Dark Magician The Dragon Knight นี่ครับ
เป็นฟอยล์ใบหนึ่งด้วย
ครับใช่
แบบนี้เขาก็ ยูกินะครับก็จะเรียกฟอยล์แบบนี้ว่า ultra rare นั่นเองนะครับก็คือเป็นฟอยล์แล้วก็มีชื่อทองทองแบบนี้ นะครับส่วนอุ้ย
ครับ เฮ้ย
<laughs> ส่วน
ของมันแรง
ฟอยล์ใบอื่นๆที่เป็นชื่อสีดำธรรมดาเขาจะเรียกว่า super rare นั่นเองนะครับผม เขาก็ให้
ให้
super rare แล้วก็ ultra rare มา Dark Magician เป็น ultra rare
มี ultra rare มา ใช่ก็จะมี
ใช่
ultra rare อยู่2ใบด้วยกันก็จะเห็นว่าทุกใบให้มาแค่อย่างละ1 ก๊อปปี้หมดเลย
อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งเท่านั้นเอง
แปลว่าถ้าเราอยากปกติยูกิใส่ได้3ก๊อปปี้
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่นแบบครบๆเนี่ยต้องเปิดถึง
3 deck
3 กล่องใช่โอ้โห ประมาณนี้ครับผม
มาอ่ะทีนี้มาตัว
ทีนี้ทีเด็ด
ทีเด็ดแล้วตัวลุ้นได้ข่าวว่าของแรง
ใช่ Power Up Pack นะครับผม
ครับ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ secret ใบแรกมาก็
อ้าว secret อยู่หน้าสุดเลยเหรอ
ให้กล้องดูนะ
อ๋อ นี่ครับ
secret นะครับผม
ใบแรกมาเป็น
ถือเป็นใบที่เก่งมากใบหนึ่งก็คือ
น้องอุซากิเนาะ
อุซากิภาษาญี่ปุ่นเอง
หรือภาษาอังกฤษจะเป็นชื่อ Ghost Ox and Snow Rabbit
ใช่ถือว่าเป็น hand trap ที่เล่นได้จริงใช้แข่งขันได้จริง นะครับผมคือเก่งเลยแหละ
ก็เนี่ย ตัวฟอยล์ secret ก็จะไม่เหมือนกับฟอยล์ของ ultra rare ครับตัวชื่อจะเป็นสี ขาวๆหน่อยแล้วก็เป็นฟอยล์วิ้งวิ้งแล้วก็ตัวฟอยล์บนการ์ดจะเป็นวิ้งวิ้งเลยสวยมาก
จะมีวิงวิงใช่
โอ้ มาเป็นตัวของเป็นBlack Magician แต่เป็นเวอร์ชันของ Exceed เนาะ
ใช่ Exceed ครับผม
โอ้
Exceed คือการ์ดสีดำนั่นเองหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยเพราะอาจจะเลิกเล่นไปก่อนใช่
ใช่ครับ ใช่ใช่ โอ้นี่มันของแรง
Thunderbolt
การ์ดในตำนาน
หรือว่าไลเกคินั่นเองนั่นครับ
ก็ นี่ Dark Renewal นี่เดี๋ยวผมรู้ว่าผมได้ตัวของฝั่ง Dark Magician จริงๆไป3ใบเลยนะ
แต่ว่า2ใบนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดสามัญนะครับสามัญที่เล่นได้ทุก
ใช่
deck เลย
เรียกว่าของดีจริงๆนะครับไอซอง Power Up Pack ข้างหลังเนี่ย
ของดี ใช่ครับผม สุดยอดไปเลย
ก็คือใน Power Up จะมีการ์ดทั้งหมด5ใบ4ใบจะเป็นการ์ดแบบเป็น super rare ธรรมดาแล้วก็จะเป็น
Super rare ใช่
Secret Rare 1ใบซึ่ง Secret Rare ก็
สุ่
น่าจะสุ่มจากทั้งหมดเลยเนาะ
มใช่น่าจะสุ่มจากทั้งหมดซึ่งถือว่าโชคดีมากที่ได้ใบ
เป็น hand trap สามัญ1ใบเลยโอเคครับโอเคครับต่อไปจะเป็นของฝั่งบูอายกันบ้าง
ใช่ครับโชคดีมาก โอเคประมาณนี้ บูอาย Rise of Blue Eye นั่นเองนะครับใครที่ชอบไคบะเซโตะนะครับก็พลาดไม่ได้เลยกับ deck บูอาย
ก็ไปกล่องบูไอนี่ต้องเปิด3กล่องชัดเจนมากไม่งั้นหัวไม่ครบ
ใช่ครับผม Blue Eye เขาจะมีร่าง 3 หัวหรือว่า Blue Eye Ultimate Dragon ที่ทุกคนชอบนั่นเอง เรามาดูในส่วนของ
ตัวไหนนะ
นี่เหมือนกันนะครับผมก็จะให้เป็น playmat น่าจะเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ด้านเนี้ยเหมือนกันเปียบ
โอ้ด้านนี้ไม่เหมือนด้านนี้ไม่เหมือนครับแต่อีก
แต่ด้านอีกด้านนึงเป็นสีออกเป็นสีฟ้าๆดำๆเนาะ
ใช่แต่ด้านนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นลายสองฝั่งระหว่าง
ขาวดำ
Black Mage แล้วก็ Blue Eye
ก็ไป playmat ยูกินี่ยาวใช้ได้เลยนะ
ใช่ครับ
เทียบกับการอื่นแล้วจะออกเป็นค่อนข้าง slim ยาวๆ
ใช่ต่อไปเรามาดูในส่วนของตัว deck ของ Blue Eye White Dragon กันบ้างนะครับผม ว่าเขาจะให้อะไรมาบ้าง
นี่ก็บูไอ art ที่
แน่นอนครับBlue Eye
อาจจะไม่ได้ original ที่สุดแต่ก็คุ้นเคยกันพอสมควรกับ art นี้
ใช่ ก็จะเป็น art ที่คู่กันกับของฝั่ง Dark Magician นั่นเองก็คือเป็นข้างหลังเป็นศิลาจารึก
ใช่
แล้วก็ Blue Eye เป็น Ultra Rare นะครับ
ครับ
นี่เป็นมังกรธรรมดานะครับไม่มีเอฟเฟกต์เป็น normal แล้วก็เป็น tuner ด้วยเอ๊ะเป็น
อ๋อ
tuner
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ทำไมเราต้องมี tuner กับ deck บูไอกันนะ
เอ๊ะโอเคครับผมนี่ก็มังกร normal อีกใบนะครับมอนเหลืองไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเฟรมเวลกาอันนี้ก็เป็น tuner เหมือนกันแต่เป็นมอนเหลือง
tuner เยอะเหมือนกันนะ
ใบนี้ก็เป็นอีกใบ
นี่
key card สำคัญสำหรับ deck Blue Eye นะครับก็คือ Maiden with Eye of Blue นะครับผมก็เป็นตัวเสริมให้ deck Blue Eye เล่นได้ง่ายขึ้นเก่งขึ้นนั่นเองแล้วก็เป็น tuner อีกแล้ว tuner เยอะขนาดนี้หมายความว่าอะไรครับ
มันต้องมีแล้วครับ synchro
ใช่มันต้องมี synchro แหละอันนี้ก็เป็นตัวเสริม Blue Eye เรื่อยๆนะครับ
เป็น
เซช Master
เราผู้ศรัทธา
เป็นผู้ชอบนิยมมังกรขาวนั่นเอง เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเรามาดูนี่กันดีกว่าไข่
นี่
Blue Eye นะครับ The White Stone of Legend นะครับผมก็เป็น tuner เหมือนกันThe White Stone of Ancient นี่ก็ไข่ Blue Eye อีกใบหนึ่งนะครับ
ไข่เยอะเหลือเกินอ๋อนี่โอ้โหใบันี้
อ นนี้คุ้นเคยกันดีสำหรับคนที่ดู
ใครดูพัก GX เนาะ
GX ใช่ก็จะมี
โผล่มาบทเด่นใช้ได้อยู่
ไคบะแมน <laughs> โอเคครับก็เขาก็มาเป็นการ์ดด้วย
อ๋อนี่ก็อีกคนหนึ่งที่
ไคบะชอบเล่นใช่
คุณหน้าคุ้นตากันดีแต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะ
ครับผมภาษาญี่ปุ่นเขาจะชื่อ Lord of Dragon นะครับ
แต่อันนี้ก็จะเป็น Dictator of Dragon
Dictator of Dragon of D D คือ Dragon นั่นเอง
ดีใช่
โอเค อันนี้ก็มังกรตัวหนึ่งแล้วกัน <laughs> อาจจะไม่ค่อยเกี่ยว
เรียกว่าแก๊งมังกร
แก๊งมังกรนี้ก็ของฝั่งฮิราติกไม่เกี่ยวนะครับ ก็มังกรอยู่ดีChaos Dragon นี้ก็มังกรตัวหนึ่ง
โอ้
อันนี้ก็โอ้โหสามัญของ
เด็กแสง
deck แสงโอเนสนะครับใบนี้ก็เก่งใช้ได้เลยในเมื่อก่อนแล้วกัน
ขาดไม่ได้เลย หลังๆโดน nerf ไปบ้าง
ใช่ นี่ก็มังก
<laughs> ขบวนนี้เรา
รมาดูในส่วนการ์ดเวทมนต์กันบ้าง Dragon Shine ก็ support มังกร
เวท
Silver Cry ใบนี้นะครับสามารถชุบมังกรจากหลุมขึ้นมาได้เลยโอ้เก่งใช้ได้เลยนะครับ
เรียกกันง่ายๆเลยไม่ต้องระบูชยัน
ใช่ Burst Stream of Destruction หรือว่าเป็นท่าโจมตีของ Blue Eye นั่นเองครับที่เราจะเห็นได้บ่อยๆในการ์ตูน
ใช่
Burst Stream แห่ง
ความพินาศ
อุ้มเราจะเห็นได้บ่อย Majesty with Eye of Blue ก็เป็นการ support Blue Eye นะครับก็จะมีการ support Blue Eye เยอะมาก
ใช่ ก็จะเป็นเวทสายบูอาย
ใช่
เน้นๆเลย
Blue Eye เน้นๆเลยครับนี่ก็เวท field เนาะ นี่ก็เวทสวมใส่ให้ Blue Eye โอ้โห
อืมมีมาหมดเวท field เวทต่อเนื่อง มีของเป็นไอ้ดิจิทัลดีเนาะ
อันนี้ ใช่อันนี้คือก็คือ search มังกรก็เก่งนะครับ
อืม
ก็เป็นของเสริมมังกรนั่นแหละ
อ๋อมี นะเนื่องจาก field เราเยอะเราก็ต้องมีใบเมื่อกี้
Terraforming ครับผมก็คือ search field ได้นะครับก็ค่อนข้างเป็นใบที่เก่งเลยเพราะว่าในยูกิโอ
ใช่
meta ตอนนี้ก็คือหลายๆ deck ที่ใช้ field ก็เก่ง
ต้องมี
ใช่ต้องมี Terraforming ใช่
ของมันต้องมีอ่ะนี่ก็อีกใบหนึ่งยอด นักจัว
Trade in ครับผมก็คือทิ้ง monster level 8เพื่อจั่ว2นะครับผมก็เป็นใบจั่วที่ดีใช้ได้ใบหนึ่ง นี่ก็อีกใบหนึ่งใบจั่ว2เหมือนกันแต่ว่าใบนี้จะทิ้งมังกร tuner ที่พลังโจมตี 1,000 หรือต่ำกว่าก็คือทิ้งไข่นั่นเองนะครับในรูปการ์ดเขาก็บอกแล้วให้ทิ้งไข่จะได้จั่ว 2
อืม อ๋อมีเหมือนมี manual ให้พร้อมเลย
มี manual ให้พร้อมในการ์ดเลยOne for one นะครับก็ใบเรียกมอนเลเวล 1 Enemy Controller นะครับ
อืม อืมอ่ะนี่ ก็เป็นอีก signature ใบหนึ่งที่ใครบะใช้บ่อยมาก
ของไคบะใช่ เป็นการ์ด signature ไคบะเลย
อ๋อ
โอ้ใบนี้เป็นซูเปอร์ด้วย True Light นะครับ
เป็นศิลารูปบัวอยู่นะ
ศิลารูป Blue Eye
ในรูปอาจจะเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ครับผม นี่ก็เป็นกับดัก นี่ก็เสียงเรียกแห่งสุสานก็เป็นอีกใบที่เราเห็นได้บ่อยในยุคสมัยก่อนเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่ Ring of Destruction
นี่ก็ อีกหนึ่งใบที่อยู่กับคู่ไคบะมาตั้งแต่แรกๆเลยเนาะ
โอ้ ใช่ใช่ครับเห็นได้บ่อยมากในการ์ตูนนะครับตอนนี้เขาก็มีการเปลี่ยนแปลงเทคเล็กน้อยนะครับใครที่เล่นยูกิมาสักพักจะรู้
ใช่ บัตรวอลลัสน่าจะไม่ค่อยชอบใบนี้เท่าไหร่
<laughs>
เห็นมันออกมาทีไรตายทุกที
ใช่เอามาระเบิดตัวตุ้ม <laughs> เอ้ย synchro มา
เฮ้ยขาว
synchro มา
ผมมีฟิวชั่นคุณมี synchro
Azure Eye Silver Dragon อีกตัวหนึ่งคือ Blue Eye Spirit Dragon โอ้โหก็เป็น
อ๋อ
synchro 9ดาวนะครับทั้งคู่ก็สวยงามแล้วก็เก่งแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ครับผมโดย Azure Eye เนี่ยเป็น super rare ส่วน Spirit Dragon จะเป็น Ultra Rare ใช่ประมาณนี้ครับผมเอาละต่อไปนะครับผมเราก็จะมาลุ้นในส่วนของ
เขาว่าแพ็ ค
Power Up Pack นั่นเองว่าฝั่ง Blue Eye จะมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
อุ้ย โอ้โห secret มาเป็นตัวอะไรเนี่ย Destrudo the Lost Dragon Fison อะไรก็ไม่รู้นะครับเป็น tuner เป็น tuner ตัวหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะโดดมาโดยการที่เราจ่าย life ครึ่งหนึ่งแล้วก็จะลดเลเวลตัวเอง
อืม
อะไรประมาณนี้ครับผมทำให้เรา
ก็
synchro level 7ได้
น่าจะเป็นใบหนึ่งที่ได้เอามาเล่นกันอยู่เพราะ tuner เนาะ
ใช่เป็น tuner
ตัวหัวเราเป็น synchro ก็คงได้ใช้กันบ้าง
ใช่ ใช่ต่อไปเรามาดูใบต่อไปครับ
เฮ้ย
อุ้ย
นี่มัน เหวไร้ก้น
ใช่หลุมพรางใบนี้ก็เก่งในระดับหนึ่งนะครับผมก็ใช้ได้ Foolish Burial นะครับผมหรือว่าสุสานคนโง่นั่นเอง
อืม
นะครับก็ใช้ถมตัวที่เราต้องการให้มันไปสุสานเพื่อทำ combo ต่อก็ใช้ได้ครับ
ว่าจะมีการเล่นกับสุสานค่อนข้างพอสมควรอยู่เนาะ
เฮ้ย ใช่ deck Blue Eye จะค่อนข้างเล่นกับหลุม
เอ๊ะขาวขาว
สีขาวแบบนี้
บ
BL Blue Black ครับ
ู
Black Rose
อ้าวเฮ้ย
Black Rose Moonlight Dragon หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะเราจะ synchro level 7ยังไง ใบนี้นั่นเองนะครับผมก็เอามาทำให้ synchro level 7ได้
อื
<laughs> โอเค
ม มาคู่กันเลยนะ
ถึงว่าทำไมถึงให้ synchro level 7มา ประมาณนี้นั่นเองใบนี้ก็เก่งใช้ได้ครับผมจำได้ว่าเมื่อก่อนมันจะเป็นแถมมากับหนังสือการ์ตูนของเวอร์ชันญี่ปุ่น
อ๋อ
เพราะผมเคยไปซื้ออยู่ที่คิโนะ
อ๋ออย่างนี้เอง
ใช่ ต่อไปโอ้ Book of Moon โอ้โหใบนี้ไม่แย่สามัญ
โอ้ของดี ของดีใช้ได้อยู่
ก็คือจับสมุดกลับคว่ำ
ใช่
ใช่ก็เป็นใบที่ใช้งานได้จริงอีกใบหนึ่งโอเคประมาณนี้ครับผมก็มีอีกหลายใบที่ อยู่ใน list เนาะถ้าเราดูหลังกล่องเราจะเห็นเลยว่ามีโอ้โห
มาก็ในนี้ครับในตัว Power Pack เนี่ยถ้าผมรู้เนี่ยจะมีทั้งหมด 20 แบบ
ใช่ครับ20แบบเลยทีเดียว
แล้วก็สองฝั่งจะไม่เหมือนกันด้วยเนาะ
ไม่เหมือนกันเลยสักใบครับผม
ใช่อ๋อนี่ของผมก็มีการ์ดแบบที่คุ้นหน้าคุ้นตาอย่าง Scapegoat Allure of Darkness Mirror Force
โอ้ โอ้โหก็เป็นโอ้โหใบน่าใช้ทั้งนั้นเลยเนาะ
แล้วก็มีเมื่อกี้ตัวฟิวชั่นจะเป็นร่างฟิวชั่นกับคิมัสดังนั้นเขาก็เลยให้การ์ดคิมัสเข้ามาในกล่องนี้ด้วย
ทีไมอาร์สก็คือมังกรในภาคแรกๆมังกรเขียวๆ
จะเป็น ของ gen แรกเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นช่วงภาคท้ายๆของ
ใช่ของเจนแรก
gen แรกก่อนเข้าภาคฟาโร
โอเคครับ
แล้วก็อ๋อนี่อีกใบหนึ่งที่ขายไปได้ Droll and Lock Bird
โอ้โหเป็นใบที่ใช้แข่งขัน
ใช้แล้วแบบ
อยู่ตลอดใช่
แล้วก็เวทประจำตัวอย่าง Thousand Knight
โอ้ยมีดพันเล่มนั่นเองนะครับผมเป็นท่าโจมตีของ
ใช่
Black Magician
แล้วก็นอกจากเป็นฟิวชั่นก็มีตัว support fusion อย่าง King of Swamp
อ๋อก็คือแทน
แทนการฟิวชั่นเป็น material fusion อื่นๆได้ ก็ถือว่าเป็นนอกจาก2สายของ Black Mage เองแล้วก็จะมีการ์ดสามัญอื่นๆที่ให้มาค่อนข้างดีเลย ต้องไปสุ่มกันว่าซื้อ3กล่องทำ
ใช่
deck แล้วเราจะสุ่มได้ของดีพอทำ deck ต่อหรือเปล่ากันนะ
<laughs> โอเคครับสำหรับฝั่ง Blue Eye นะครับผมก็มีที่น่าสนใจก็มี Blue Eye Alternative White Dragon ก็เป็นใบที่ทำให้
อืม
Blue Eye เล่นง่ายขึ้นมาก
ใช่
ใช่แล้วก็มีในส่วนของ Stardust Spark Dragon ด้วยก็คือเป็น Stardust อีกร่างหนึ่ง
แทบจะขนกันมาทั้งไฟดีแล้วนะ
ใช่ เป็นมังกรไงครับ ต่อไปก็จะมีขนนกฮาร์ปี้นะครับผมก็โอ้โห
อืม ก็เรียกว่า Black Mage เจอก็อาจจะจุกๆอยู่เนาะเพราะว่าเรา
โกง ใช่คือเป็นใบ
Black Mage ต้องเซต
เซตข้างหลัง
ข้างหลังเยอะโดนกวาดทีไม่เหลืออะไรเลย
ใช่ เจ็บเลยครับใช่ครับนอกจากนี้ก็ยังจะมีพวกForbidden Chalice แล้วก็ Forbidden Lance หรือว่าเวทมนต์ฉับพลันที่ ลดพลังแล้วก็มีเทคตามมาอะไรพวกนี้ก็ถือเป็นใบที่ใช้เล่นได้จริง
อืม
เยอะนะครับก็คือนอกจากจะ support มังกรแล้วก็มีสามัญ
ยังเอามาเล่นหลังจากนี้ได้อีกเยอะเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมี
ใช่ครับผม
booster ออกตามมาอีก
ใช่ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Power Pack นะครับทั้งสองฝั่งก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่ามีใบไหนบ้างก็ลองเข้าไปดูได้ในลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ
แล้วก็ตอนนี้พิเศษก็คือใครที่ซื้อ starter ในตอนนี้จะได้เป็นตัวกลุ่มสุ่ม Special Card Case deck ละ1กล่องไปเลย
ใช่เป็น
โดย จะมีสุ่มทั้งหมด2ลายด้วยกัน เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ก็ ได้ครับ
ปึ๊บ
อ๋อก็เป็น deck box แบบประกอบนั่นเองนะครับผม มีวิธีประกอบให้ด้วย
นี่ของผมได้เป็นฝั่ง Black Mage ตามกล่องที่เปิดพอดีเลย
อุ้ยโชคดีจังเลย
แล้วทางนั้นจะได้เป็นอะไรกัน
ต้องได้บูอาแล้วแหละอย่างนี้
ใช่ นั่นสิครับมา
เฮ้ยโอ้บูอาจริง
เฮ้ย
บูอาจริงครับโอ้โหโอ้สวยอยู่นะ
สวยใช้ได้เดี๋ยวลองประกอบให้ดูดีกว่า
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยโอ้โหแต่ว่าเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างบางนะฮะ
บางแล้วก็เอาจริงกล่องค่อนข้างเล็กผมคิดว่าน่าจะใส่ได้แค่เป็น single sleeve ชั้นเดียวเนาะไม่น่าจะถึง2ชั้นไหว แต่ก็ถือว่าพลาสติกโอเคอยู่นะ
ประกอบไปเลย
เป็นกล่องแบบนี้นะครับก็สวยเลย รูป Black Mage เด่นๆเท่ๆไปเลย ด้านกล่องด้านหลังก็จะเห็นหลังการ์ดครับใครโชว์อยากโชว์ sleeve อยากโชว์หัว deck ก็โชว์ได้แบบตามอัธยาศัยเลยนี้อ๋อบัวเอ๊ะ เขาไม่มาในกล่องไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมาไงอะเราอะ
Blue Eye Ultimate Dragon นั่นเองนะครับผมโอ้สวยงาม
ทำไมเขานำหน้าไปไกลอะเรา
แต่ Black Mage เป็น Black Mage ธรรมดา
จาก Black Mage ธรรมดา เราไม่ฟิวชั่นบ้างอะแบบร่างพาลาดินอะไรเงี้ย
ก็นั่นแหละครับก็รู้เลยว่าโคนามิเขาอวยมังกร
โอ้ยใคร โอ้ย
มากกว่า
ไม่ขนาดไม่อยู่ในกล่องนะเนี่ย
เอาล่ะครับผมแล้วสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับผมในส่วนของ Structure Deck Yu-Gi-Oh ชุดใหม่นะครับทั้งฝั่งของ Dark Magician แล้วก็ Blue Eye นะครับผม
ครับ
ตอนนี้ NX Gallery ก็มีจำหน่ายแล้ว
ใช่ ก็ทุกการที่ซื้อกล่องก็ทุกการซื้อ1
นะครับผม
deck ก็จะได้ตัว deck box แบบสุ่มไปเหมือนกัน
ใช่ครับผมหลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมี Structure Deck แล้วมี Booster หรือเปล่ามีใช่มีแน่นอนครับผม
มีตามมาแน่นอนเราจะเล่นแค่ starter กัน2หน้าไม่ได้นะเบื่อกันตายเลย
ใช่ ไม่ได้ใช่ ก็รอติดตามนะครับเร็วๆนี้นะครับมาแน่นอนสำหรับเขาจะตั้งชื่อว่า
ครับผม
Creation Pack 01ก็คือรวมการ์ดใช้งานแล้วก็ theme deck ใหม่ๆเข้ามาด้วยประมาณนี้ครับผมและคลิปต่อไปนะครับเราก็จะมีการ
ใช่
battle กันนะครับผมระหว่างฝั่ง Dark Magician แล้วก็ Blue Eye นะครับผมจะเป็นยังไงก็ต้องลองรอติดตามกันดูนะครับ
แล้วก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ NX Channel กันด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ